ออกจากฮอกไกโดมาไม่นานฝนเขาใหญ่ก็ตกอีกแล้วจ้า มาต่ออีกที่หนึ่งค่ะ เขาใหญ่อาร์ทรีรีสอร์ทถึงแล้ว ที่เนี่ยค่าเข้าฟรีนะ มาถึงเห็นโซนคาเฟ่ก็น่ารักเลย เรามาถึงกันตอนเย็นๆ แต่นักท่องเที่ยวก็เยอะมากๆ โซนนี้เป็นโซนที่พักของนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้พักที่นี่ไม่อนุญาตให้เข้าไปถ่ายรูปเล่นนะจ๊ะ
ใคร
บรรยากาศคือน่ารักมากๆอีกแล้ว วิวคือดีสุดๆไปเลย ยิ่งมาถึงกันตอนเย็นๆด้วย อากาศดีสุดๆ น่ารักน่าถ่ายรูปทุกมุมเลยค่ะ บริเวณห้องพักก็มีด้วยกันหลายโซนเลยนะมีโซนห้องน้ำไว้บริการเรียบร้อยเลยค่ะทุกคน
มี
อยากกินเค้กค่ะ ไปสั่งขนมเค้กกินกัน เราได้ขนมเค้กมาแล้วค่ะ ออกไปเดินเล่นถ่ายวิวด้านนอกกันอีกสักนิดนึงดีกว่า อยู่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้ว เนื่องจากว่าเรามาถึงตอนเย็นเกิน แต่ก็ยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินเล่นถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย ตรงนี้ถ่ายได้แค่วิดีโอค่ะ เพราะคนรอถ่ายรูปกันเยอะมาก และแล้วก็ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่อย่างนั้นจะถึงบ้านมืดเกิน ลืมบอกเลยโซนด้านหน้ามีของกินขายด้วยนะ ของกินก็ตามนี้เลยค่ะ ป๊อปคอร์นและลูกชิ้น ยังไงคลิปนี้เราต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะ